เครื่องเป็นอะไรบ้างลิ
ไม่ครับผมมันแจพี่
อ๋อ
เหมือนไฟมันแบบ เหมือนจอมันไม่ค่อยติด
มันจะ
สวัสดีครับผมช่างเป้จากร้าน Smile IT Service นะครับวันนี้ก็มีเครื่อง Mac นะครับมาซ่อมนะครับผม ตอนนี้ก็ซ่อมเรียบร้อยแล้วนะครับอาการที่มานะครับก็จะเป็นอาการ เครื่องรีสตาร์ทตัวเองนะครับแล้วก็ ขึ้นหน้า5ภาษานะครับหรือขึ้นแจ้งเตือนว่าเราทำการ ปิดเครื่องโดยผิดวิธีนะครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นหน้าจอดำๆนะครับแล้วก็มี ภาษาขึ้นทั้งหมด5ภาษานะครับอาการก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เนี่ยก็ทำการแก้ไขโดยการเปลี่ยนตัวเมนบอร์ดนะครับ เพราะว่าอาการที่รีสตาร์ทเนี่ยมันก็เกิดได้จากหลายกรณีนะครับก็ จะมีในเรื่องของตัว ฮาร์ดดิสก์นะครับมีเรื่องของตัว CPU ด้วยก็มีนะครับ นี่ก็ จะ test ได้ค่อนข้างยากนะครับ ก็ทำการ turn เมนบอร์ดนะครับแล้วก็เปลี่ยน ย้ายตัวฮาร์ดดิสก์นะครับข้อมูลเดิมนะครับลูกค้ากลับมาใส่นะครับ เดี๋ยวเรามาลอง test ตัว เครื่องกันดูนะครับวันนี้ผมก็ลอง เช็คคร่าวๆดูแล้วนะครับเรื่องสัญญาณนะครับ Wi-Fi นะครับใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวเราลอง test เรื่องเสียงกันนะครับ
Can I call you baby? Can you be my friend? Can you be my lover up until the very
เสียงก็ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวลองมา test ตัว คีย์บอร์ดนะครับ ใช้งานได้นะครับผม ตัวบอร์ดก็จะเป็นสเปคเดิมนะครับเป็นตัวชิป Intel นะครับ Core i5 มีการ์ดจอแยกด้วยนะครับ Iris Plus Graphics 640 นะครับแล้วก็แรมอยู่ที่8 GB นะครับ เนี่ยอันนี้ก็จบงานนะครับ ที่ร้านนะครับก็รับเปลี่ยนเมนบอร์ดนะครับ รับ turn เมนบอร์ดด้วยนะครับผมในกรณีที่ ซ่อมไม่ผ่านจริงๆนะครับพวกอาการแบบเปิดไม่ติดโดนน้ำมาเยอะๆอะไรอย่างนี้ก็ รับซ่อมอยู่นะครับผม รับซ่อมรับเปลี่ยนอยู่ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับที่มีเครื่องนะครับ อยากจะส่งซ่อมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่อง Mac หรือเครื่อง notebook นะครับ สามารถทักสอบถามได้นะครับ สอบถามได้ทาง LINE นะครับ @smileitservice นะครับ แล้วก็ได้บนหน้าเว็บไซต์นะครับ แล้วก็ Facebook Fanpage นะครับผม ส่วนช่องทาง หน้าร้านนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 10 สาขาด้วยกันนะครับ วันนี้ช่างเป้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์สดครั้งหน้าครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากๆเลยครับ ขอบคุณครับ